บ้านjumrung เป็นชุมชนขนาดกลางที่มีผู้คนอยู่ประมาณ หกร้อย คน ได้รับการยอมรับจากนักพัฒนาสังคมว่ามีความน่าสนใจ น่าศึกษาเรียนรู้ในมิติของชุมชนเข้มแข็ง ชุมชนต้นแบบ ผู้คนมีความเสียสละ รักสงบ มีแนวทางการพัฒนาของตนเอง ที่มุ่งเน้นการพึ่งพาตนเอง บ้านจำรุงมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมาย และชมรมผู้สูงอายุก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าติดตามครับ คุณลุงมานพกว้างขวาง ตัวแทนชมรมผู้สูงอายุบ้านจำรุงได้เล่าให้ฟังว่า ชมรมผู้สูงอายุก่อตั้งขึ้นโดยความริเริ่มจากเจ้าหน้าที่สถานีอนามัยบ้านจำรุง เปิดรับสมาชิกอายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ให้มาร่วมทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การตรวจสุขภาพเบื้องต้น การวัดความดัน ชั่งน้ำหนัก ร่วมกันผลิตข้าวซ้อมมือเป็นต้น
มันเป็นการที่ว่าการรวมตัวของคนคนผู้สูงวัย เพื่อจะมาช่วยเหลือกันเองที่คิดมาครั้งแรกพอทำทำมาแล้วก็เลยมีกิจกรรมรวม แค่นั้นนะจุดมุ่งหมายมาช่วยคอยดูแลกัน ใน กิจกรรมก็เช่นเวลาที่ทุกวันที่ห้าของเดือนเนี่ยเขาจะมา ประชุมกันใช่ไหมเวลาบ่ายโมงตรงแต่ก่อนที่จะเขาจะประชุมกันเนี่ย เขาจะมีการ ตรวจสุขภาพเบื้องต้นให้ หลังจากนั้นเขามีกิจกรรมทำข่าวซ่อมมือหรือข่าวที่ไม่ขัดขาวเรียกว่าข่าวกล่องแล้วกัน
นอกจากกิจกรรมต่างๆที่ลุงใจได้เล่ามาแล้ว ที่นี่ยังมีกิจกรรมหนึ่งที่ถูกยกให้เป็นวัฒนธรรมของที่นี่ ซึ่งนั่นก็คือวัฒนธรรมเยี่ยมบ้านครับ
เวลาที่หลังจากเข้าประชุมกันเนี่ยถ้าหากว่ามี ผู้สูงอายุคนไหนที่ไม่สามารถร่วมประชุมได้นะก็มีกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งหรือวัฒนธรรมอันหนึ่ง เรียกว่าวัฒนธรรมเยี่ยมบ้าน มันเป็นการที่ว่า ถ้าผู้สูงอายุคนไหนไม่สามารถมาร่วมประชุมได้ในวันที่ห้าเนี่ยเขาจะ หลังจากประชุมเสร็จเนี่ยเขาจะไปเยี่ยมผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้าน ไปให้กำลังใจไปพูดคุย เหล่าอะไรซึ่งกันและกันให้กำลังใจกันนั่นเองนะฮะไปพูด ปลอบใจให้ฝันกำลังใจเรียกว่าไปให้กำลังใจ ทำให้คนคนนั้นมีกำลังใจที่จะอยู่ในชุมชนได้หมายถึงว่า ไอ้แนวคิดของผู้สูงอายุบ้านจำรุงว่าเราจะไม่ทอดทิ้งกันประมาณนั้นนะ เวลาที่เขาอยู่คนเดียวก็เหงาอ่ะนะ ถ้าเราไปหาเขาไปให้กำลังใจเขาเนี่ยมันก็เหมือนมีกำลังใจว่าเขานี่ไม่ถูกทอดทิ้งไม่โดดเดี่ยวอยู่ในชุมชนประมาณนั้น ก็ก็ส่วนใหญ่แล้วจะชอบนะชอบ ชอบว่าเราเป็นชุมชนที่เข้มแข็งมันต้องรวมตัวกันรักใครกัน เนี่ยเขาต้องการความรักใคร ผู้สูงอายุต้องการมีความอบอุ่นในชุมชนนี่สิ่งที่เขาต้องการนะ ผู้สูงอายุนี่ต้องการที่สุดคือต้องการเห็นลูกหลานที่มีความสุขในชุมชน นี่เป็นภาพ ความจริงเลยที่ว่าแววตาของเขาเนี่ยบอกถึงว่าอยากจะเห็นลูกหลานที่อยู่ในชุมชนเนี่ยรักใครปรองดองกันกัน เป็นภาพที่เขาพอใจหรือเขาแสดงความ ว่าเขามีความสุขด้วยก็การทำงานของเรา โอ้ยหลายปีตอนนี้มีทั้งหมดแปดสิบกว่าคนแหละ เมื่อก่อนที่เริ่มรวมตัวกันขึ้น ขัดอายุตอนนี้อายุห้าสิบก็พอเป็นได้แต่ถ้าให้เป็นมีสวัสดิการเนี่ยเขาจะให้อายุหกสิบ หกสิบเนี่ยเขาจะดูแลถ้าใครตายมีคนในชุมชนชุมรมตายเนี่ยเขาจะดูแลกันเรื่องของสวัสดิการการตาย เขาจะเก็บ เก็บ ศพละร้อยบาท โดยการมารวมกันเก็บแต่ก็มีกติกาว่า